ไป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 
กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน
จะมีผ้าหนูแบง
ไปเอารองเท้าไป
ไงรองเท้าสโนว์แต่รองเท้าแม่เนี่ยโคตรดีเร็ว
นู่นไงรองเท้า เร็วๆมามิจะยืนรอตรงนี้ ไป รองเท้าหนูอยู่ไหนไปมาอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านนะลูกไปเดิน เดินไปเร็วๆ กะมื้อนี้บ่มีหยังดอกพี่น้องจ๋ามื้อนี้กะสิมาอัปเดตนี่ เห็นยังบ่ รถดำ รถดำจ้ะรถดำเพิ่นนั่นมาขนหิน เอาหินลงทีน้องสาวก็เลยสิไปเบิ่งจักหน่อยอ้าวรถเพิ่นแล่นทางพี่บ่ ไงกุ๊บ ไงกุ๊บ
แม่
ขา อะไรเนี่ย ไปไหน
ไปไปหาไอ้พวก
ไปไหน
ไปหาไอ้พวก
มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
มานี่มาใกล้ๆมามิก่อน มาใกล้ๆมามิก่อน <laughs> เร็วมาใกล้ๆกัน
ให้หนูดาวน์รถกันนะ
เอามาใกล้ๆกันเร็ว
ให้ถือ
เอ้า นี่ยังนี่ ของเล่น ของเล่น ไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเอาหินลง เอาหินลงที่ เอาหินลงที่เนาะ ก็เลยสิไปเบิ่งก่อนจ้ะ เสียวลงจากรถจากคันเนาะเนาะ มามามา แดดฮ้อน โอ้ยพุ่นรถอันนั้นมาแล้วพุ่น พี่น้อง รถเฮ็ดทางเพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวข่อยก็สิได้ทางแล้ว เขาเจ้ามาจอดแล้วพุ่น
ว่าหมาตัวนี้เนี่ย
รถเฮ็ดทางเขาเจ้ามานั่นแล้ว
ย่านจนเหี่ยวแตก
แม่งเสร็จเลย เสร็จเสร็จ ย่านจนเหี่ยวแตก อ๋อตายลูกกู ทำดีๆสิคะรถมา ทำดีๆรถมาทำรถมาอีกแล้วนุ่น รถหินมาอีกแล้วนุ่น รถมาอีกแล้วรถหิน โทรเอิ้นยายปุ๋ยบ่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทร ทางพุ่นเขาเจ้ากสิเฮ็ดทางจ้าพุ่น รถรถเฮ็ดทางมาแล้วจอดอยู่พุ่นพุ่นพุ่นจอดอยู่พุ่นเห็นบ่ เดี๋ยว
เราลงขั้นเดียวนึง
ขั้นสองขั้นนี่เด้เออสองขั้นนี่ล่ะ เออ พูดพุ่น สิมีทางคอนกรีตแล้วพี่น้องจ้ารถมาแล้วรถสิเฮ็ด สงสัยสิเฮ็ดใส่ปีใหม่บ่ เฮ็ดใส่ปีใหม่หรือสิเฮ็ดก่อนปีใหม่เนาะ เอ้ยหลังปีใหม่ สิเฮ็ดหลังปีใหม่หรือก่อนปีใหม่เนาะ
ไปซื้อ
เอาของมาเตรียมไว้ โอ้ลูกชายว่าเขาเจ้าเอาของมาเตรียมไว้ซื่อๆ อ่ะถือไว้ให้น้าโน่นนะ มาแล้วผุนทาง
พวกแมวรถนะพวก
เอานี่เขาไปไว้กัน นาโน่เอารถ อันนี้มา ไปเบิ่งเข้าเจ้าเอาขี้หินลง มาหันโทรหาน้องเพิ่นให้ออกมาเบิ่ง
เพื่อนบอกว่า
อืม เดี๋ยวสิมาแล้ว นี่ เดี๋ยวก็มาแล้ว แล้วเพิ่นก็มาแล้ว พี่มันเบิ่งท่อหัด ว่าพี่ พี่อยู่พี่ เดี๋ยวเขาก็มาดอกเจ้าของที่เดี๋ยวเขาก็มา สิมาแล้ว โอ้ปรับแล้วแล้วปรับแล้วแล้วก็ขี้หินลงบัดนี้
ฮัลโหลผู้ใดเป็นคนขับรถไถ
ฮะ ก็เพิ่นนี่เด้ขับรถไถจักแล้ว รถไถไปอยู่ทางไหนแล้วเขาก็มา
นี่แหละผู้ฉีกดิน
เออเอานี่มาก็ได้ ไปจักขั้นแล้วสอง
สองครับ
สองขั้นแล้ว
มึงก็จีเราที่เรามึงก็จีเรา
จ้าจ้าเดี๋ยวคอยสีสีก็ได้
ไอ้เฝ้าเล่นไป
รถดินมาเท สิใส่เต็มนี่ละนี่ ก็สิใส่เต็มนี่ล่ะ ใส่เต็มนี่ใส่เต็มเรื่อยๆ
ประมาณ
อันนี้ก็
เก้าสิบเก้า
เก้ามันมีร้อยใบลูก
เก้าสิบเก้า
เออเก้าสิบเก้าก็ร้อยนี่ กับอันเลขศูนย์ศูนย์นี่บ่แม่นบอกศูนย์ศูนย์บ่แม่น เก้าสิบเก้าใบ เอาขี้หินลง ลงได้สองขั้นแล้ว
ห้องสีอันสีกันที่สองหมด
ป้าเพิ่งสีกไปสองอัน
ขั้นขั้นที่สามกับสีอันนี้
เออจัง
ที่กับสีไป
เออสีกไปเรื่อยๆ
ผู้ได้ขับรถไถวะ
ผู้ใดขับรถไถป้าสิฮู้บอกก็เจ้าของรถไถเพิ่น น้องคาย
ปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ย
เจ้าของ ฮะ
ขับรถไถ
ไทยประวัติ
รถไถไผ
วัด
บ่
เรียนทางบ้านเรา
ไอ้อ้วน
โอ้
แม่
พวกมึงก็ไปเอาเก้าอี้มานั่งแจกเพื่อนนี่ที่ละ
โอ้อันรถไถอันมู่แม่น่ะ
รถไถอัน
มูพ่อ
บ้านหลังใหญ่ๆอยู่หน้าวัดนี่หน้าโรงเรียนนะ
บุ้ยโอแม่นบ่
อืม
ฮะไอ้อ้วนน่ะ
เออหั่นละมู่แม่คือกันนะแม่มันแม่มันกับมู่แม่ล่ะ แล้วสั่นกระทาซีก
ไปแบบเก้าอี้มานั่งถ่าทีให้เพื่อนนี่เหนียว
ทาซีกลูก เดี๋ยวอัน
ต้องให้เพื่อนทุกขั้นเด้
ไอ้ไอ้ไหมมาจังค่อยซีก
แม่
อะไรลูกให้พ่ออมทำให้สิคะ โอ้ยวันสิมีทีแลนเด่นหรอพี่มันเล่นแลนเด่นอยู่ที่แม่ปุ๋ยเด้อสโนเด้อ
โอ้ยไป
โอเค
ไปแปะที่เพิ่นสิบ่สูงกว่าเราน่ะ
พอสูงเดี๋ยวปรับมันก็สิทอๆกันเบิดละซ้ำรถนี่ซ้ำเฮ็ดความสูงตะละรถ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 นี่ ก็ทอกันเบิดแค่เกรดให้
นี่
ยายเขียว
มันเสมอกันซื่อๆ
บอกเพิ่นอย่าเพิ่งเฮ็ดกำแพง
ใส่รูป ใส่รูป
ฮะ
บอกเพิ่นอย่าเพิ่งเฮ็ดกำแพง
บิ๊กขึ้นยังนี่
เป็นยัง
ใส่รูปบิ๊ก
สร้างบ้านก่อน
ไอ้อมใส่รูปบิ๊กขึ้นยังนี่
ยามดินที่ขุดให้เพิ่นเอาอะ
หนูหนู
มันจั่งบ่คือบ้านเราบ่งาม
เป็นยัง
พื้นบ่เรียบ
ปุ้ย
พื้นบ่เรียบ
ปุ้ยจะไปตากแดด
เป็นยังคือวางสั่น
จะไปตากแดด
อ๋อคือเห็นเพิ่นมาตัดต้นยูคาต้นเดียวนี่บ่เอ้ยต้นนี้
เออตัดต้นเดียวนี่ล่ะ เอาเพิ่นคือบ่มาเอานี่สั่น
เอา
ซุ่มมันพวกหญ้านี่ต้นยูคานี่เพิ่นคือบ่ไปนี่เพิ่นคือบ่หนีนี่
เห็นแล้วมาคือบ่โทรบอกเพิ่นให้เพิ่นมาเอามันเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้บ่ว่าเย็นถมมันดิน
พี่ เออ
ต้นยูคาไปเบิดเด้
แม่นอยู่นี่ล่ะต้นยูคานี่ พุ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นทันได้มาเอาอยู่ สิให้เพิ่นมาเอาต้นยูคาไปละนี่ยังยังอยู่นี่ตั้งสามท่อน ยังอยู่นี่สามท่อน
มาแล้ว
มาแล้ว
ไปแล้วสองขั้นแต่ว่าหากันบอกให้เพิ่นมาเอาไม้เพิ่นแม่นี่ ไม้เพิ่น
ผมทับเลยแหละ ถมทับเลย
ว้ายเนาะ
เอาถมทับเลยก็นั่นตัวละเนาะ
แม่นอยู่ แม่น
ว่าเขาดินเขาสูงกว่าไม้อยู่แล้วไหมเอ้าต้นบักใหญ่ต้นนี่แม่คือบ่เอา
กะจังว่านั่นแล้ว
เห็นว่าเพิ่นมาตัดไปเพิ่นบ่มาเอาจักเที่ย
พี่ สองอันสามอันอยู่พี่ ให้บักอมให้บักพวกมันนั่งสีกอันนี้ให้นี่
ผมเลี้ยงรถมาแล้วจ้ะ
เออ สีกไปแล้วสองรถได้สองรถแล้ว
บ่สูงกว่าพร้อมพุ่นบ่บู
ล่องสองรถแล้ว
มาแล้วคันหนึ่ง
มันบ่ได้งบ อ๋อเออเนาะ
มันท่านได้ นั่นมันท่านได้เกต เนี่ยเอาล่องจังสี่ละเอาล่องล่องแล้วก็เกตเกตละย่ำคนเป็นนั่นก็สิยุบล่องบัดนี้
แห้งออกเลยเขาต้นดาเขาด้วย
อืม
เนี่ยน้อยหมองแห้งนะ
ยุบยุบยุบ
ก็เจ้ามากกับฉีกให้ก็เจ้าที่รับคนละใบคนละใบ
<coughs> รถละใบรถละใบ
ไม่เชโย ส่วนอุ้มเพน
มันมาแล้ว โอ้รถอันบักอ้วนตัวนี้
เดียบด้วยเดียบด้วย เดียบเขาด้วย
รถบักอ้วนมู่แม่ ลูกมู่แม่ อืม
มีทั้งรถดำทั้งรถ
รถไถ บ้านนี่เขามีกันตะดนแล้วบ้านนี่เขามีตะไดแล้ว เอาขี้หินเอาขี้หินลงที
เอานาง
อืม เอาขี้หินลงที
อย่าหันมา
มันมีไอ้ดูพี่
เอาไม่ปุ้ยแล้วหอดนี่บ่พี่เรา
จ้ะ ฮะ
ว่าได้
บ่หอดแค่นั้น
เด้หอดนั่นเออ
แหมบอกแล้วหลังคือเอ้าเอ้าหลังมาได้
ต้นยูคาต้นนั่นก็ ยั่งยั่งต้นหน่อย
ไป สามแล้ว
คันที่สามเออคันที่สามกระถาสีให้เพิ่นลูก ยื่นให้เพิ่นเลยสีกแล้วก็ยื่นให้เพิ่นเลย <laughs> ยื่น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 เออ
ของภูมิบอก ของภูมิ มันเอาไปเล่น
โอ้ ยมีหมองแล่นเล่นแล้วสโนมีที่วิ่งเล่นอีกแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห่วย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 
โฮมโฮมแล้วพากันมาเรียนเล่น
เออ
โอ้ยห่ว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 ย
สนามแล่นเล่นเล็กน้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงมี
เฮ้ยเฮ้ยแต่นะ
รถเรียนขั้นเดียวป่ะ หรือสองขั้น
หลายขั้นอยู่
สองขั้นอยู่สองสามขั้นอยู่
สามครั้ง
นี่คนคนแจกบัตร คนนั่งแจกบัตร
หนูจะจีบให้
คนนั่งแจกบัตร
บอมันสิขาด
ให้มามีไอ้พุ่มให้
พุ่นหลังคาแดงจึงครึ่งอยู่พุ่นน่ะหลังคาเฮียนพุ่น
อย่าเฮ็ดกันยังวะ
โอ้ย หลังคารถหลังคาโรงรถแดงจึงครึ่งหลังคาบ้านก็แดงจึงครึ่งค่ะ
มามี มามี มึงเนี่ย
ร้อนเออร้อนร้อน
หนูหิวน้ำแล้ว
หนูหิวน้ำไปกินน้ำบ้านเราลูก มาอีกแล้วมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
เอาน้ำมานี่ดิ มันมีเอาน้ำมาว่างไว้นี่ดิ
มามา เออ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  เห็นบ่รถเพิ่นมาอีกแล้วคุณ
มีไปเอาน้ำมาให้หน่อยหนู
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว พูดพูดย้อนกลับไป
มันกลัวจนเยี่ยวแตก
กลัวอะไร
กลัวรถ
เอาเหรอ
เออ มันมันมันเห่าแล้วก็เห่าตรงนี้แล้ววิ่งไปนู่นแล้วก็เห่าแล้วก็เดินมาเขาเลยจับมันแล้วมันก็เขาเลยปล่อยมันแล้วเขาก็เดินไป หาที่ตก ก็เลยเอ้ามาจากห้างเยี่ยวกลัว
เอ้ามึงคนเดินไปหาเลย
อ๋อใช่ ไม่แมนเข้ามา
เดี๋ยวที่นี่ ไม่รู้ไม่รู้ก็เป็น อันนี้เกี่ยว
ไม่ใช่
เห็นบ่รถรถมาเรื่อยๆแล้วเห็นบ่พุ่น
ไม่รู้เออเห็นเราเห็นแต่เมื่อเช้าอะ
เทขอบขอบสะก่อนแม่นเททางกำแพงสะก่อน
เอาจมหัวกระบนแบบอยู่แบบ
ตีน้อยๆของใครเนี่ยฮะตีน้อยๆของใครของบุ้งคุย
เนี่ ย เธอ
ของบุ้งคุย โอ้จืดบุ้งคุยเลย
เออ
ไป
ไอ้ไอ้ตี เอ้ยเอ้ยเอ้ย รถเลยจะเกิด
ว่า
ว้ายจะไปนะ เดือนกันยา กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มีนาเมษา
ผมว่าเกี่ยวเลยนะ
มีนาเมษา กระดิ่งหน่อยใครทำมนุษย์อยู่
อ่า เว้ยไม่มีรถเหยียบมันเนี่ยน่ะหนังเนี่ยป่ะปุ่นน่ะ
หัวลูกหัว เจ็บหัวเลยเจ็บหัว
ไม่ใหญ่ ไม่ได้
เนี่ย ก็จริงไว้แต่คุณน่ะเดี๋ยวเขามันน่ะ
โอ้
เอามาเบิ่งคือสิเฮ็ดให้
สิได้ที่ สิได้ที่กว้างแล้วบาทนี้เฮียนกว้างกว้างก็ของยายนูอีกบาทนี้
กวางก็เฮาอีกปฐม
เออ
บ่กว้างทอปฐมเด้อ
แมน ปีกองเสีย นางสโลสเล
อันอันเลขเลขยายวิเราฝันอวิยายวิเราฝันว่าอัน
โอ้
อืม
เด็กอันผีเด็กน้อยมาบอกเรา
ถ้า
เอ๊ะ
อืมผีเด็กน้อยผีกุมารมาบอกเรา
ยุงอย่าไปอุ้มมัน
อืม
แล้วอันแก้
หลาย
อย่าไปเห็นมันโอ้
ความฝันให้อีนุเบิ่ง
คัน
หัวอาบน้ำมันก็แห้งกันเอาขี้
วังหัน
คันฝันคันฝันการฝันดีก็บอกแน่เด้อ
ดินใช่ไหม
ฝันเออ
ที่นี่คันได้ที่ดีนี่
อันอันยายอันอีนุว่าอันโอ้ยายวิว่าอันอัน
อืม
อันอยากได้อันอยากได้อันบุญอันอยากได้อันนั่นนำว่าซั่น อยากได้บุญกุศลนำว่าซั่นอันเฮ็ดบุญให้แน่เด้อว่า
เก็บไป
ผีถ้วยแก้ว
ซั่นสิบอกเลขว่าซั่น จังว่าอันมันอันบอก
เฮ้ย ผีถ้วยแก้ว
ก็เลยอันอีนุเลยส่งมาให้
ลองเสี่ยงเบิ่ง
อืม
ไปไหนมา
ผีถ้วยแก้ว
หนูเดินน่ะหนูดูรถด้วยนะลูก
รถนั่นคือนานมากถึงวะ รถไหน สิพอสามชาติ เออบักค่าที่เหี่ยวแตกไปสูง มาแมน บ่เหลือ
<laughs>
มาแมน
นี่
อืมคือว่าแพ้
พ่อก็ยังว่า
มื้อนี้อากาศดี
เพิ่ม
อยู่หั่นเด้มันยุ่มบ่ได้
เด้มื้อนี้ อืม
มันบ่มีสายยุ่ม
มันบ่มีสายยุ่ม
อืม
<laughs> มันพาออก
เห็นบ่
มันพาออกแล้ว หมอเขาพาออกให้แล้วมันบ่มีสายยุ่ม
ได้ที่กว้างพุ่นน่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง คือสิงาม ยามมื้อเช้าก็งาม
เชื่อนั่นขนมทอดกระแลงเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วช็อกโกแลตซื้อให้เบิดแล้วอืม
พูดละแปดสิบบาท ในห้าก้อน
แปดสิบห้าบาท
ตกก้อนละยี่สิบกว่าบาท
เบิ้ง ตอนกลางคืนเที่ยวกินไปสามอัน ตอนเช้ากินอันนึง
เฮ็ดเวียก ยาหาเงิน
อืม
เลี้ยงเมียกับลูก
มันก็ดีตัวมันได้ย้อนตัวมันได้ย้อนปานนั้น
อันนี้ก็ เฒ่าแก่รถ รถดำนี่เสื้อลายๆหมู่
เออมันได้ย้อนดีปานนี้
เมียมันยังกินเหล้าเป็นกว่ามันน่ะนะมันยังบ่ค่อยกินเนาะแม่นบ่
หมู่ใส่เสื้อลายๆหมวกสีเหลืองๆนี่
เอ๊ะกิน
อือ
เฒ่าแก่รถดำ
สั่นล่ะ
จังว่าพูดถึงกินอยู่แต่ว่าบ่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 นี่คือเมียนะ
มาเฝ้ามาเฝ้ารถดำ
เออ
เมียบัดมักม่วนไปอีกสไตล์หนึ่งสไตล์คือเฮาเมีย
บรรยากาศก็แดดแดดนะ แต่ละคนนั่งเฝ้าเด็กน้อยก็เล่นกันยุ่งย่างยุ่งย่างอยู่
มันยังไข้ตัวมัน
ดำแล้วพุ่น ดำแล้ว
ติ มาเบิ่งดูมันคือแผลใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ววะเนี่ย
พ่อใหญ่นี่เราก็หม้องนาเลาแหล้วเฮ็ดถนนค่อยสบายดีว่า
ฮะ ติ
จังว่าน่าเอามานี่เนาะวางหัว
แม่คันที่สิบเจ็ดแล้ว
แม่นเอาไปออก
บ้านหัวเฮียนเฮานี่เนาะ
หน้าเราก็อยู่
เราว่าเราเฮ็ดทางเส้นพุ่นเราว่า
เฮ็ด
ทางเส้นพุ่นมีแล้วทางเส้นพุ่นว่าซั่น
ทาง นี่เจ็ดพุ่นเจ้าก็ไปเที่ยวพุ่นแล้ว
ไปเที่ยวพุ่นแล้ว
ขอเที่ยวนะขอรู้
เออ
ตั้งตากแดดที่ซื้อก็ติดไปพัดลมน่ะ
บ่
เพิ่นว่ามีทางเส้นหนึ่งอยู่ออกมานี่
เออเออแล้ว
กูแจกบัตร
ไปเป็นของเขา
แปดแล้ว
สิบสิบเจ็ดไปสิบเจ็ดขั้นแล้ว เพิ่นแจกบัตร
ย้ายมันก็ตายเนาะ
ไปสิไปอ้อมมันไกล
เอ้ยบ่เอิ้นเพิ่นมาจากข้าวเนี่ยวะ
ไปรอมัน
ขอไปฮอดคันแท้ท่านนั่นตืมเงินจักบาทนี่นะ
อันใด
ไป
นี่เอาคันแท้ท่านนั่นเป็นเกณฑ์
เอาคันแท้พุ่นเลยบ่
เอ้ย
เดี๋ยวคันแทกอันนี้ออกบ่
มันห่างกันบ่กี่เมตรไหม
เอาคันแทกเอง
เอากระท่อเอิ้นเพิ่นเด้อล่ะ
กันแท้ใด
นี่เพิ่นอยู่นี่
เอาเอาคันแท้เป็นเกณฑ์เลยนะเออขอขอซื้อตื้มน้อยเดียวนะมันเสีย
โจ้เอิ้นเพิ่นมา
อ๋อ
ไปแม่พุ่มพุ่มขี่รถไปเอิ้นเพิ่นเพิ่นอยู่นี่
เวลา ฮะ
ไปมันมาซื้อแล้ว
เพิ่นอยู่นี่
มันว่าคันแท้เด้
นี่นี่ให้มันฮอดนี่นะเอาตามคันแท้เป็นเกณฑ์
หันสุดกันแท้เลย
อ๋ออ๋อมันบ่ได้ตามคันแท้บ่
นี่นะ บ่มันอยู่หน้ารถนี่
บ่อันสิอยู่ หน้ารถนี่
เอ้าบ่นึกว่าฮอดตะคันแท้โอ้
มันห่างกันอยู่แค่ ที่แรกเพิ่นให้ยี่แปดยี่แปดคุณ
อืม
เออ
เฮายังนั่นนะเออเฮามาขอซื้อตื้มนี่น้อยเดียวนี่ล่ะ
เออ กระทะ
ประมาณสี่เมตรเนี่ย
เออลองถามเพิ่นลอง
อืมลองถามเบิ่ง
เออลองถามเบิ่งก่อน
เออซ้ำอันอันเอาอันรถอันนั้นมาเกตออกนี่เออเอา
เอาลักไปฝังไว้ขั้นแดนนั่นเลย
เขาได้สิได้ง่ายลักเนาะ
อืม
แม่โทรหาเพิ่นให้แน่
คือตัวนั้นเอาซ้ำนั่นพ่ออยู่หั่น
ไปบ่มีเบอร์เพิ่น
โทรแม่แม่โทรเฟซ
เออว่าแต่ที่แรกเหมือนนึกว่ามันฮอดพุ่นมันบ่ฮอดบ่
เราก็อยู่นี่ล่ะนี่เราอยู่นี่ล่ะ
ฮอดอยู่ปัญหาผู้ใหญ่บ้านมาตอนมาคุย
เสร็จเราอันเราอันนั้นได้บ่อยู่นี่
นี่เราอยู่นี่ก็สิบ่อันนี้คือกันอยู่บ่ Wi-Fi สิบ่อันนี้คือกันอยู่บ่
ผู้ใด
ที่จริงที่จริงมันฮอดต้นยูคานี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านหนึ่งมาให้วัดยี่สิบสามเ
ผู้ท้องผู้ใด
อืม
ผู้ท้องผู้ใด
พิ่นให้วัดยี่สิบแปดพุ่นเด้
พ่อใหญ่ตุ้ม
บ่รู้ผู้ใหญ่บ้านหนึ่งว่าสามงานสองงานให้วัดยี่สิบสามยี่สิบสามที่จริงเจ้าของที่ให้วัดยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ที่ผู้ใหญ่
คูณเบิ่งไปบัดนี้มันเป็นไงได้
แก่เสียไปเมื่อกี้
จักแล้วยี่สิบสามงานก็ยี่สิบสามเมตรมันก็สิบ่สองงาน
มามาเบิ่งกันพี่น้องว่า ตอนนี้ไปได้จักรถแล้ว เที่ยว ไปกู้สาดแน่ลูก กู้สาดแน่ อย่าเฮ็ดเถอะมันไง
ขึ้นมากับเจ้าบาดาลอยู่ที่มุมเห็นบ่เสาเหล็ก เจ้าบาดาล เจ้าบาดาลก็เอาไปจักสองหมื่นเอาเป็นปีน
ได้จักรถแล้ว
สองหมื่นเจ้าบาดาล
บ้านจอดไว้ได้หกเจ็ดพัน
เดี๋ยวเขาสืบต้องมาต่อเอง
แต่อุปกรณ์ของเราเบิด
นั่นล่ะคือคิดว่ามันก็สิประมาณนั้น
โอ้บ่แม่นสี่สิบ สี่สิบรถแล้วบ่นี่ ปาดนะ ขี้หินถม วาย วาย นะ นะโอ้
บ่แม่นต้นดูอยู่หน้าเพิ่นมันบังกันห่มมาหาเฮาอะนะ
ปลูกเอา
พื้นที่
เบี้ยไม้มาลงเนี่ย
ถมหัวก็เคิง
นี่นาฝนนี่
ยังบ่ทันได้เคิงดีอยู่
ปลูกอ้อมไว้เลย
เออ
มักปลูกแต่ว่าลบขึ้นยาก
ยังบ่ทันได้เคิงอยู่ อันปุ๋ย อันที่โตเฮ็ดท่อเฮ็ดท่อให้เอื้อยเห็นเบิ่งโตสิได้ปิดท่อเอื้อยได้อบัดนี้
ว่ามันหยังดอกเดี๋ยวมัน
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่ว่ามันบ่เป็นหยังเออ
เออมันปิดแล้วบ่แม่นบ่
ฮะ
ปิดแล้ว
มันปิดแล้ว
แต่ว่ามันปิดแล้วซั่นดอกความหมายเออ
มันโดทอกซื่อๆ
พอปิดแล้ว
เออปิดแล้ว
พอมันทั้งคุณน่ะเทผมไปเบิดล่ะ
เออ น้ำมันบ่นี่แล้วน้ำมันบ่ไหลแล้ว
ได้หลาย น้ำมันบ่ได้ออกข้างบ้าน
เออ
เพิ่นใส่ไว้ซื่อๆ
เฮ็ด
เฮ็ดไว้ซื่อๆ
เฮ็ดไปซื่อๆโครงการมันบ่ถือแสลงกันเนาะ
เออ
แล้วเผื่อไว้ซื่อ
เออเพื่อไว้ซื่อ
หลังจากที่เฮาถมที่กันแล้วแล้วกะตกยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องจ้า ยามมื้อแลงบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงรถก็แล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเอ้ยรถทันได้เซาแล่นอยู่รถหิน เบิ่งเด้อ เออ <laughs> อ้ายเพิ่นบีบแต่ให้ติ๊แตกติ๊แตบติ๊แตบ เผา เผาอันนั่นได้บาทนี่ เผาหญ้า เผาหญ้ามันโหกโพดก็เลยสิเผาหญ้าบัดนี้ ฮะ
เปิดน้ำมันสีมันลงจักหน่อยกันเนาะ
เปิดพ่วงพ่วงเปิดน้ำนะลูก
ได้ล่ะเปิดน้ำมันแห้งโคตรเลย
เด้ พ่วงมันเปิดน้ำอยู่ ควันปุ๊บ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  เปิดเออเปิดไป เอาสายใหม่เด้อใหม่ใหม่ใหม่ ไอ้ใหม่ใหม่ใหม่ <laughs> สายใหม่แล้วไหนไหม ใหม่แล้วใหม่ไป โอ้หุงหุงน้ำไฟ พวกอันดึงอันดึงสายขึ้นนะลูกบัดเทียมันถือ ไฟเออ น้ำแห้งบ่ แห้งยังว่าใส่อันนี้แล้วดีนะนี่บักโอมมันว่าอันซื้ออันนี้มาใส่เขาก็โทษถามมาเนี่ยจังไหนจังไหน
ได้ล่ะปิดรถ เบิดละติ รับแถวครับ เบิดอะไปหอดทางมันก็ตันแล้วล่ะ
รถเพิ่นทันได้แล่นอยู่รถเฮาบ่แม่นเพิ่นเซาหรอบ่
ว่าอีกผู้ละเที่ยวเด้เพิ่นโทรถามกันนะแม่
น้ำมันเบิดคือหยัง ฮะ
ว่าอีกผู้ละเที่ยวรถแมคโครน้ำมันเบิดหรือวะ
เออ น้ำมันเบิดก็สิเซานั่นตั่ว ป่านนี้แล้วเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อแลง อ่าถมที่ทันได้แล้วดอกรถแมคโครเพิ่น น้ำมันเบิดจ้ะสงสัยพู้นละมื้อฮื้อจั่งค่อยสิมาถมที่อีกเนาะ มื้ออื่นเป็นวันพระนะคะรถบ่แล่นพี่น้องจ๋า เอานึกว่ามันนั่นเซาแล้ว นึกว่ามันเซาแล้วเพิ่นมา อีกคนละเที่ยวบ่ อีกคนละเที่ยว อีกคนละเที่ยว นึกว่ามันเพิ่นเซาเซาแล่นแล้ว อีกคนละเที่ยว แล่นจนค่ำจนมืด ดำแล้ว